สวัสดีค่ะ เพื่อนๆผู้ติดตามอาจารย์ทุกๆท่านนะคะ วันนี้นะคะอาจารย์จะมาพูดเกี่ยวกับหน้าไพ่ Nine of Cups ความหมายของไพ่ทาโร่ Nine of Cups Keywords Nine of Cups ไพ่ตั้งตรง ความพึงพอใจ ความพึงพอใจ ความกตัญญู ความปรารถนาที่เป็นจริง ไพ่หัวกลับกัน ความสุขภายใน วัตถุนิยม ความไม่พอใจ การปล่อยตัว ไพ่ Nine of Cups เป็นไพ่เชิงบวก แม้ว่าจะมีคำเตือนอยู่บ้าง คุณควรมีความสุขกับช่วงเวลาแห่งความโชคดีนี้ ในขณะที่ตระหนักว่าไม่มีอะไรคงอยู่ตลอดไป คุณทำงานหนักมาหลายปีแล้ว และตอนนี้คุณก็ประสบความสำเร็จแล้ว เพลิดเพลินกับผลงานของคุณ ตามที่คุณสมควรจะได้รับ ให้รางวัลตัวเองด้วยของฟุ่มเฟือย และใช้เวลาช่วงวันหยุดที่คุณใฝ่ฝันมาตลอด แต่จำไว้ว่าการออมและการลงทุนจะช่วยให้มีความมั่นคง คุณเติบโตมากยิ่งขึ้น ควรระวังคนที่มองคุณด้วยสายตาอิจฉา หมายเลข เก้า ธาตุน้ำ ราศีพิจิก ดาวพระศุกร์ อัญมณีที่เกี่ยวข้องกับไพ่ใบนี้ เพชร คำตอบ ใช่หรือไม่ใช่ ตอบว่าใช่ ควรทำบุญเสริมดวง ด้วยการก่อสร้างพระประธานในโบสถ์วัดพุทธ ทอดกฐิน ทอดผ้าป่า ในทุกสิ่งที่วัดพุทธต้องการ คำอธิบายของ Nine of Cups ใน Nine of Cups ชายคนหนึ่ง นั่งอยู่บนม้านั่งไม้ เขาสบาย แต่ไม่สบายเกินไป คุณคงไม่อยากนั่งบนม้านั่งไม้ตัวนั้นทั้งวัน กอดอกและมีรอยยิ้มบนใบหน้า แสดงความพอใจและพึงพอใจ ด้านหลังของเขาคือโครงสร้างโค้งที่ระบุด้วยวัสดุสีน้ำเงิน โดยมีถ้วยทองเก้าใบเรียงเป็นซุ้มประตู ถ้วยแสดงถึงการเติมเต็มทางอารมณ์ หลังจากที่คุณทำตามความปรารถนาที่ลึกที่สุดของคุณ Nine of Cups เป็นคำเชื้อเชิญให้ดื่มด่ำและเพลิดเพลินไปกับความสุขในชีวิต ซึ่งรวมถึงการเพลิดเพลินกับอาหารและไวน์ชั้นดี ชื่นชมกับศิลปะ สร้างความรักพักผ่อนในรีสอร์ทหรูหรา หรือสัมผัสกับความงาม อยู่กับปัจจุบันและอนุญาตให้ตัวเองดื่มด่ำกับสิ่งที่ดีชั่วคราว โดยไม่รู้สึกผิดเกี่ยวกับผลลัพธ์ด้านลบที่อาจเกิดขึ้นจากความสุขดังกล่าว สิ่งหนึ่งที่ควรคำนึงถึงเกี่ยวกับ Nine of Cups คือเขานั่งอยู่บนม้านั่งไม้ที่สะดวกสบายในช่วงเวลาจำกัด พึงตระหนักว่าความพอใจและความหวังก็เช่นกัน เป็นเพียงชั่วคราวเท่านั้น เพราะทุกสิ่งมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมการชื่นชมสิ่งที่คุณมีอยู่ตอนนี้ และหวงแหนมันจึงสำคัญมาก เพราะมันอาจหายไปในภายหลัง หรือคุณอาจต้องปรับตัวและปรับตัว Nine of Cups ความหมายในความรัก ไพ่ใบนี้สื่อถึงข่าวดีในเรื่องความรัก หากคุณมีความสัมพันธ์ อาจเป็นไปได้ว่าคุณจะรู้สึกใกล้ชิดกับคู่ของคุณมากขึ้น หากคุณยังโสด ตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่จะพบกับคนอื่น พาตัวเองออกไปที่นั่น คุณต้องเริ่มสนุก Nine of Cups ความหมายในการทำงาน โชคด้านบวกที่คุณไม่รู้ว่าจะได้รับอาจกลับอาจกำลังมาหาคุณ หากความฝันของคุณยิ่งใหญ่หรือโครงการของคุณหยุดชะงัก ตอนนี้อาจถึงเวลาที่ทุกอย่างต้องเดินหน้าต่อไป หากคุณเคยสัมภาษณ์ ช่วงเวลานี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่งานที่คุณต้องการจะเกิดขึ้นกับคุณ Nine of Cups ความหมายในด้านสุขภาพโดยทั่วไปตอนนี้ จะเป็นช่วงเวลาพักผ่อนเพื่อสุขภาพ หากคุณเพิ่งทำการทดสอบบางอย่างไปเมื่อเร็วๆนี้ ผลลัพธ์มักจะออกมาดี ใช้พลังอันยิ่งใหญ่นี้เพื่อเสริมสร้างพฤติกรรมสุขภาพ เพิ่มการออกกำลังกายหรือค้นหาโภชนาการที่ดีขึ้น Nine of Cups ความหมายในด้านการเงิน เนื่องจากการ์ดใบนี้นำข้อความดีๆมาให้ การเงินของคุณก็ดีมากเช่นกัน ไพ่ใบนี้อาจบ่งบอกว่าสถานการณ์ที่คุณต้องการกำลังจะมาในเร็วๆนี้ แต่ไม่ใช่อย่างที่คุณต้องการ Nine of Cups หมายถึงในด้านจิตวิญญาณ ถึงเวลาที่จะต้องแจ้งให้ทราบล่วงหน้าแล้ว ปรับปรุงวิธีที่คุณใช้คำยืนยันเชิงบวก พวกเขาจะนำความสมบูรณ์มาสู่ชีวิตคุณในหลายระดับ เชื่อมั่นในตัวเอง และฝันถึงความฝันอันยิ่งใหญ่ ค่ะ หากเพื่อนๆชอบในคลิปของอาจารย์นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดหัวใจให้กับอาจารย์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ